สวัสดีครับช่องวิถีชาวบ้านอีสาน Channel ครับพี่น้องมื้อนี้ พาพี่น้องออกมาหาเลาะข้างตรงข้างทาข้างไร่ข้างนาอยู่ แถวบ้านนี่แหละครับ มื้อนี้พาพี่น้องมาเบิ่งครับ อยู่แถวบ้านนี่แหละเพิ่น มีบ้านสวนพี่น้อง แต่ให้พี่น้องเบิ่ง นะครับเขียนแนวทางการ ทำคอกไก่พี่น้องนะครับคอกไก่น้อยๆนะครับ แต่เป็นรูปแบบดีพี่น้องเดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งติดตามครับ บริเวณนี้เป็นด้านหน้าพี่น้องนะครับด้านหน้านะครับโดยพื้นที่โดยรอบนี่ พื้นที่น่าจะประมาณ งานหนึ่งพี่น้องนะครับงานหนึ่งนะครับ ซึ่ง ปิดล้อมพื้นที่ไว้อย่างดีนะครับพี่น้องเป็นตะไคร่ นี่ครับ เบื้องแล้วสวยงาม นะครับสวยงามเลยพี่น้อง แต่ บน ที่ดินนี้บางเทีมันก็ มีความจำเป็นต้องเฮ็ดให้มันแข็งแรงพี่น้องครับ แต่ว่าโดยภาพรวมแล้วนี่ครับสวยดี นะครับใส่ตะไคร้เขียวนะครับ ตะไคร้เขียว ตะไคร้ม้วนนะครับซื้อมาจากตลาดนั่นแหละนะครับ ตอนนี้มีเท่าใดพี่น้องก็ ลองสืบหาราคาเบิ่งพี่น้องบ่แพงนะครับนี่ครับ ใส่หลัก ก็ต่อไผ่บ้านเฮานะครับต่อไผ่ปิดล้อมพี่น้องนี่ครับเพิ่นเฮ็ดดีเด้นะของผู้เฒ่าแถวบ้านเพิ่น นี่ครับเพิ่นเฮ็ดแบบนี้นะครับเพิ่นล้อมไว้ไกลมันก็บ่ออกเด้พี่น้อง นะครับไกลบ่ออกแต่ว่ามันยัง ก็มีแหน่ <laughs> นี่ครับก็มีแหน่ แต่ถามว่าดีป่ะดีพี่น้องเป็นสัดเป็นส่วนแล้วก็ดูปลอดภัยนะครับ กันงูกันยังได้ดีเดี๋ยวไปเบิ่งข้างในจักหน่อยพี่น้องนะครับ นี่ก็เป็นบริเวณด้านในพี่น้องนะครับให้พี่น้องเห็น นะครับมันก็จะ มีป่าไผ่เนี่ยร่มรื่นดีพี่น้อง นี่ครับ นี่คือวิถีชาวบ้านของจริงพี่น้องนะครับเฮ็ดไว้ข้างเฮียน ล้อมไว้ไก่บ่ออก หรือออกกันนิดหน่อยนะครับมันจะลงเขาลงหยังเด้พี่น้องนะครับ นี่ครับ แซมไปด้วยเป็ดน้อยพี่น้อง นะครับเป็ดน้อยมันบ่ทันใหญ่นี่ครับเดี๋ยวพอเพิ่น เฮ็ดไปมีทางเขาชัดเจนมีหลักเสาล้อมนะพี่น้องนี่ครับ วิธีการก็ เฮ็ดเป็นรูปทรง บ้านน้อยเฮาปกติแหละครับ แต่ว่าเฮ็ดคอกนะมันสิแบ่ง นะครับโดยต้นทุนก็บ่สูงพี่น้องไม้ก็เอาไม้เจ้าของ นะครับสังกะสีก็เป็นสังกะสีเก่า ถ้าหาซื้อมาก็ ร้าน แถว โคกสีก็สิมี ร้านสังกะสีมีห้อยนะครับ ร้านสังกะสีมีห้อย นะครับโทรสอบถามได้เบอร์โทรกันให้ครับ นี่ครับ เป็นสัดส่วนดีพี่น้องนี่ครับ ถ้าพี่น้องไปเบิ่งนะ ก็บ่มีหยังนะครับพี่น้องฟังหลักนี่ครับ ฟังหลัก แล้วครับเราก็ใส่ตะไคร้แล้วก็ หาแนว ตียึดจักหน่อยนี่ครับพี่น้องนี่เป็นตะไคร่ล้อม ความสูงก็อยู่ประมาณ2 เมตรครับ2 เมตร 20ใส่ได้พี่น้องใส่ได้นะครับไก่บ่ค่อยออกนะครับแต่ว่าก็ออกไรเนี่ยอยู่เด้มันก็จะบินได้เนาะ แต่มันเป็นสัดส่วนแล้วก็มันก็ เฮ็ดให้บ่มี สัตว์อื่นมาทำพยานอันตรายเฮาได้ครับ ส่วนคอกไก่ก็ลงทุนบ่หลายพี่น้องนี่ครับนะครับเฮ็ดเองนะครับ ตีขาวตีใส่ยั่วขึ้นเสาขึ้นหยัง นี่ครับ นี่ครับพาพี่น้องมาเบิ่งรูปแบบนี้เป็นที่แบ่งนะครับกันเป็นซุ้มไก่ตีก็เฮ็ดได้พี่น้องนี่ นะครับเขาก็แบ่งเป็นโซนใดกันเฮ็ดเป็นหม่องไก่ตีนะครับ นี่ครับ บ่ว่าจะเป็นข้าน เสาเป็นสยั่ว นี่ครับผู้เฒ่าเป็นเฮ็ดดีๆพี่น้องนี่ อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็น นี่ครับ หม่อง ไก่มันมา วางไข่พี่น้องนี่ครับ นี่ครับมันจะเป็นแบบนี้ นี่เพิ่นที่เฮ็ดขึ้นมาง่ายๆครับพี่น้อง เอาเสาตีขึ้นแล้วก็ตีหั่นไปแล้วก็หา ตะกร้าหา ของเก่าเฮาล่ะครับนี่เม็ดใบแล้วก็เอาเฟียงใส่ไว้ นี่พี่น้องเห็นนี่ นี่ครับ นี่ครับนี่เห็นบ่ชัดๆเลยพี่น้อง เฮ็ดได้ง่ายนะครับแบบวิธีบ้านเฮานี่ เฮ็ดได้ง่ายเลยนี่แล้วก็ให้แม่มันบ่ครับ นี่ครับบ่มีมารบกวนโอ้ดีพี่น้องนี่ นี่ครับ นี่พี่น้องเห็นนี่ครับ รูปแบบโรงเรือนของ ชาวบ้านเพิ่น นี่ครับ จึงขาวจึงใส่ยั่วออกมา แล้วก็มุ้งปกติพี่น้องนะครับรวมเป็นสัดเป็นส่วน เป็ดกับแบบนี้นะครับเป็ดก็เฮ็ดไว้เป็นหน่อยมันเป็นเป็ดหน่อยพี่น้องนี่ครับ เลี้ยงไว้บ่ทันใหญ่นะครับ มันก็ล้อมไว้เป็นสัดส่วนมัน นี่เป็นบริเวณประตูพี่น้องนี่ นะประตูนี้ทั้งในก็จะเป็นหมอง ไก่มันเข้าไป บ่อแล้วพี่น้อง นี่ครับ แล้วก็ มีข้างนอกอีก นี่พี่น้องเห็นนี่ นี่ครับ ก็ถือว่าโอเคอยู่พี่น้องครับนี่ดีโอเคอยู่ นี่เป็นเห็ดดีครับ สัตว์เป็นส่วนพี่น้องก็เอาไปปรับใส่บ้างครับน้ำบานเฮา นะครับ ออกห่างจากบ้าน ในระยะที่ ดูแลได้นะครับ นี่ครับเป็นโรงเรือนเป็นอย่างดี นี่ครับพี่น้องภาพรวมกัน ให้พี่น้องเห็นประมาณนี้นะครับ ของผู้เฒ่าผู้โตแถวบ้านเพิ่นรับนี่ครับ ไม่ได้ดีได้พี่น้องนะครับ เดี๋ยวที่วนรอบให้พี่น้องเบิ่งจักรอบครับ ถามว่าดีบ่กระสาซานได้พี่น้องนะครับ แบบนี้ปลอดภัยนะครับ นี่ครับ เลี้ยงสัตว์ปลอดภัย ตะไคร่ก็หาซื้อได้พี่น้องนี่ หาซื้อได้ นี่ครับแล้วก็เฮ็ดหมองนั่งลงนั่งเรียนนั่นพี่น้องเนาะ โอ้บรรยากาศดีพี่น้องบรรยากาศดี นี่ครับพี่น้องเอาละครับ ช่องวิถีชาวบ้านอีสาน Channel นะครับเอามาสั้นๆให้พี่น้อง เบิ่งเราเอาไปปรับใส่พี่น้องนะครับ ถือว่าเป็นวิธี ของชาวอีสานบ้านเฮานะครับผู้ใดมีไก่เลี้ยงไก่บ้านแน่ นะครับก็เอาไปลองเฮ็ดเบิ่งนะครับ ฝังหลักอยู่ระยะ3 เมตรก็ได้ครับ นี่ครับแล้วคอกก็เป็นสัดเป็นส่วนดีพี่น้อง ครับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามไว้นะครับ นี่ครับเรื่องวิถีชาวบ้านนะครับ เฮฮาสาลานแอร์นะครับ ปะปนกันไปพี่น้องนะครับ นี่ครับฝากพี่น้องติดตามไว้นะครับเดี๋ยวคลิปหน้ามีอย่างดีๆจะมาให้พี่น้องเบิ่งครับ เจอกันคลิปหน้าครับฝากไปแล้วครับ ไปแล้วครับวันนี้ครับสวัสดีครับ